The Masked Singer หน้ากากนักร้อง
Can I lay by your side?
สวัสดีค่ะ ดิฉัน หน้ากากสำลี ชีวิตของดิฉันพัวพันอยู่กับสำลีทุกๆ คืนก่อนนอน เพราะต้องใช้สำลีไม่ต่ำกว่า หก แผ่น ในการล้างเครื่องสำอางออกก่อนนอนทุกวัน ล่าสุด ดิฉันได้คลีนซิ่งแบบก้อนมา เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบดูว่าเลิศกว่าการใช้สำลีแค่ไหน จะทำให้ดิฉันสลัดความเป็นหน้ากากสำลีไปได้หรือไม่
ถอดหน้ากากครับ เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้ย
มาเริ่มกันค่ะ
<laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ เครื่องดัดเสียงไม่ต้องดัดด้วยตัวเองเลยทีเดียว <laughs> จากที่EYETAได้ลองล้างหน้าเปรียบเทียบทั้งสองแบบดูแล้วนะคะ รู้สึกได้ถึงความแตกต่างจริงๆ ตัว Avari Cleansing แบบก้อนนี้นะคะ เมื่อตอนปลายปีที่แล้วตาไปเที่ยวเวียดนามกับพวกพี่ๆบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยว เห็นว่าเราแบบเป็นสาย beauty ไงเขาก็ถามว่าเออไอตารู้จักตัว cleansing ที่มันเป็นแบบก้อนๆไหมที่เขาเอามาล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าได้ในทีเดียวตาก็แบบเอ้ยไม่รู้จัก Amazing มากเลยเหรออะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าไปลองดูสิ ถ้าดีไม่ดีเดี๋ยวพี่ซื้อบ้าง <laughs> ไอตารู้สึกว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเหมาะกับคนที่ชอบความสะดวกรวดเร็ว เพราะว่าเวลาปกติเราล้างหน้าเราต้องแบบล้างตา ล้างปากแยก ล้างหน้าแยกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างต้องล้างสบู่ตามอีกที อันนี้เหมาะกับคนที่แบบต้องการความสะดวกรวดเร็วและเสร็จในขั้นตอนเดียวเลยนะคะ ก็คือล้างได้หมดทุกส่วนตาเนี่ยก็ล้างได้เมคอัพที่อยู่บนตา สามารถล้างได้นะคะ สามารถนวดวนๆตาล้างอ่ะพอนวดนวดนวดลงไปคราบรองพื้นเนี่ยลอยออกมาแบบเป็นสีน้ำตาลอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมเพราะว่าเวลาเรานวดออกไปคราบมันถูกขจัดออกมา แล้วก็จะลอยหลุดไปกับฟองเลยนะคะ เห็นรูขุมขนในตาไหม อืมถ้าเห็นรูขุมขนในตาก็แสดงว่ารองพื้นนั้นมันหลุดเอาไว้หมดแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมเก๋ๆนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้สาวๆได้เลือกใช้ cleansing ล้างหน้าสำหรับรายละเอียดสินค้านะคะ ตาจะใส่ไว้ใน description ใต้วิดีโอกดดูกันได้เลยจ้ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของตาและอย่าลืมกด subscribe channel ของตาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สะอาดจริงไม่โมเมดูสิ